นิทานเรื่องหมูเด้งฮิปโปน้อยชวนเพื่อนไปลอยกระทง ป่าเขียวชอุ่มต้นไม้สูงใหญ่ มีแสงแดดส่องผ่านใบไม้ลำอ่อนๆ เสียงนกร้องเบาๆ หมูเด้งกำลังเดินตุ๊บตับไปที่ลำธารพร้อมกับเสียงหัวเราะร่าเริง ระหว่างทางเขาเจอกับกระรอกน้อยที่กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง เมื่อกระรอกน้อยบอกเรื่องคืนลอยกระทง หมูเด้งรู้สึกตื่นเต้นจนหูขยับไปมา คืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญ คืนลอยกระทงที่เราจะขอขมาแม่น้ำ กระรอกน้อยบอกด้วยความภูมิใจ หมูเด้งร้องอย่างตื่นเต้น เยี่ยมเลย งั้นเราไปชวนเพื่อนๆมาทำกระทงด้วยกันเถอะ บรรยากาศป่าทึบต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาเย็นสบาย หมูเด้งกระโดดไปหาฟองฝ้ายที่กำลังทานแครอทอยู่ใต้เงาต้นไม้หนาๆ ฟองฝ้ายดูตื่นเต้นเมื่อได้ยินเรื่องการทำกระทง จึงตกลงทันที หมูเด้งพูดพร้อมยิ้มแย้ม ฟองฝ้าย เรามาช่วยกันทำกระทงแล้วลอยในคืนนี้ดีไหม ฟองฝ้ายตาเป็นประกาย ดีเลย ฉันอยากลองทำกระทงด้วยใบตองและดอกไม้มากๆ ทั้งคู่เดินกระโดดตุ๊บตับไปหาลุงเต่าที่กำลังนั่งใต้ต้นไทรใหญ่ ลุงเต่าฟังเรื่องราวของหมูเด้งและฟองฝ้ายแล้วก็ยิ้มอย่างอบอุ่น จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันเก็บใบตองใต้ต้นกล้วย ดอกไม้สีสดใสและกิ่งไม้เพื่อเตรียมทำกระทง ลุงเต่ากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล การลอยกระทงเป็นการขอบคุณแม่น้ำที่ช่วยให้เราได้มีน้ำดื่มและน้ำใช้ การที่พวกเจ้าทำกระทงถือเป็นสิ่งที่ดีแล้ว บรรยากาศบริเวณริมลำธารมีแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องมาเป็นสีทอง ทุกตัวช่วยกันออกแบบกระทงอย่างตั้งใจ ฟองฝ้ายขยับหูกระตือรือร้นระหว่างวางใบตองซ้อนกันเป็นฐานกลม ลุงเต่าใช้ปากจับก้านดอกไม้มาแซมขอบกระทง หมูเด้งก็คอยส่งดอกไม้สีชมพูและสีเขียวมาประดับตรงกลาง หมูเด้งกล่าวด้วยความสุข กระทงของเราต้องสวยและมีสีสันแน่ๆเลย บรรยากาศทางเดินในป่าช่วงหัวค่ำ มีแสงจันทร์ส่องสว่างเป็นสีฟ้าอ่อนตลอดทาง หลังจากทำกระทงเสร็จเรียบร้อย ทุกตัวก็เริ่มออกเดินทางไปยังลำธาร หมูเด้งกระโดดไปข้างหน้า ฟองฝ้ายเดินกระโดดตามอย่างสนุกสนาน ส่วนลุงเต่าก็ตามมาอย่างช้าๆ ทุกตัวมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่าง ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นขึ้นไปอีก ฟองฝ้ายกระซิบเบาๆ คืนนี้พระจันทร์สวยจริงๆเลยนะ หมูเด้งพยักหน้าหนักแน่น นั่นสิ กระทงของเราต้องดูสวยงามบนผืนน้ำแน่ๆ บรรยากาศริมลำธาร แสงจันทร์เต็มดวงสะท้อนบนผืนน้ำที่นิ่งสงบ ทุกตัววางกระทงลงบนผิวน้ำเบาๆ แสงเทียนจากกระทง ส่องแสงเป็นวงกลมเล็กๆ ลอยไปตามสายน้ำอย่างช้าๆ หมูเด้ง ฟองฝ้ายและลุงเต่ารู้สึกซาบซึ้งและใจสงบ แต่ละตัวขอพรในใจอย่างเงียบๆ หมูเด้งกล่าวว่า ขอให้หมูเด้งกับเพื่อนๆได้มีความสุขในทุกๆวัน ฟองฝ้ายกระซิบเบาๆ ขอให้แครอทในป่านี้อุดมสมบูรณ์ ลุงเต่าอธิษฐาน ขอให้ป่าแห่งนี้ปลอดภัยและสงบสุขตลอดไป กระทงของพวกเขาค่อยๆลอยห่างไปตามกระแสน้ำ ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างเหนือท้องฟ้า ทุกตัวรู้สึกอบอุ่นใจ และมองกระทงที่ไหลไปจนลับตาไปตามสายน้ำ บรรยากาศทางเดินในป่าช่วงดึกมีแสงจันทร์ล้อมรอบเงียบสงบ หลังจากลอยกระทงเสร็จทุกตัวเดินทางกลับด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หมูเด้งเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาอย่างมีความสุข พร้อมกับบอกว่าจะชวนเพื่อนๆมาทำกระทงอีกในปีหน้า ฟองฝ้ายและลุงเต่าก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย หมูเด้งพูดเสียงดัง ปีหน้าเรามาลอยกระทงด้วยกันอีกนะ ลุงเต่ากล่าวอย่างใจดี แน่นอน เรามาทำกระทงด้วยกันอีกในปีหน้า ข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นความสำคัญของการขอบคุณธรรมชาติ ที่ให้เราได้ใช้น้ำและมีความสุขกับการร่วมมือกันทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ความสุขมาจากการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ